สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็จะพูดถึงกระสุนขนาด 9 มม. ว่าทำไมจึงได้รับความนิยมเนี่ยมากกว่ากระสุนขนาดอื่นๆ สังเกตได้จากพวกเรานะครับ อย่างผมหรือว่าเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับในจำนวนปืนที่มีไว้ในครอบครองเนี่ยจะต้องมีขนาด 9 มม. เนี่ยไว้สักกระบอกหนึ่งนะข้อมูลที่ผมกำลังจะพูดแล้วก็กล่าวถึงเนี่ยอ้างอิงมาจากเว็บไซต์พันทิปนะครับตรงนี้จากสมาชิกหมายเลข 2837755 นะเป็นความคิดเห็นที่ 17 นะครับซึ่งผมคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกมากๆนะตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองไล่เรียงนะครับแล้วก็อ่านให้ฟังนะว่าอะไรอย่างไรบ้าง ซึ่งในกระทู้นะครับเจ้าของกระทู้เนี่ยตั้งคำถามว่าทำไมผู้ที่ออกใบอนุญาตปืนส่วนใหญ่จะนิยมใช้ปืนที่ใช้กระสุนขนาด 9 มม. มากกว่าชนิดอื่นๆทางตำรวจทหารหรือข้าราชการตอนนี้ส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนเป็นอาวุธปืนที่มีกระสุนขนาด 9 มม. กันหลายคนแล้วนี่คือประเด็นนะครับที่เจ้าของกระทู้เนี่ยท่านตั้งเอาไว้นะครับก็เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันดูนะครับไปทีละหัวข้อนะไปทีละข้อนะครับว่าอย่างไรบ้าง ผมนำปืนออกมาเนี่ย2กระบอกนะครับล้วนแต่ใช้กระสุนขนาด 9 มม. ทั้งสิ้นนะจับถือปืนนะครับหรือนำปืนออกมาพูดคุยเนี่ยก็ทำการตรวจสอบทุกๆครั้งไปกระบอกแรกนะครับก็คือปืนกล็อก 19 จับถือปืนนะครับนิ้วนอกกรงไกนะครับปลดแมกกาซีน นะดึงสไลด์นะครับ ตรวจสอบว่าไม่มีลูกนะครับปืนปลอดภัยค้างสไลด์ไว้เลยนะครับกระบอกที่1กล็อก 19 นะครับใช้กระสุนขนาด 9 มม. งานที่ผมแยกกระสุนเอาไว้นะครับ บรรจุไว้ค่อนข้างจะหลายนัดหน่อยนะครับอันนี้คือ ในส่วนของกล็อก 19 นะครับต่อไปนะครับ Smith & Wesson M&P9 นะครับกระบอกนี้นะเช่นกันนะครับตรวจสอบความปลอดภัย ค้างสไลด์นะครับ โอเคเช็คว่าไม่มีลูกนะครับปืนปลอดภัย เอากระสุนออกก่อนนะครับนี่9 มม. นะครับเช่นกัน วางแยกไว้นะครับนี่เลย ทีนี้ลองมาดูนะครับว่าเหตุผลที่กระสุนขนาด 9 มม. เนี่ยได้รับความนิยมเนี่ยเริ่มต้นนะครับข้อแรกก็คือนายทะเบียนออกใบอนุญาตเนี่ยให้ง่ายกว่าขนาดอื่นๆนะอาจจะเป็นด้วยกระแสนิยมนะครับที่หลายๆคนก็ใช้กระสุนขนาด 9 แล้วก็กระสุนขนาด 9 เนี่ยเป็นขนาดที่พอเหมาะนะไม่เล็กหรือใหญ่จนเกินไปนะครับจึงไม่ลำบากใจหรือว่าสะดวกใจที่นายอำเภอนะครับหรือว่านายทะเบียนเนี่ยท่านจะอนุญาตให้เราได้นะครับอันนี้ก็คืออันที่ 1 ข้อที่2นะครับก็คือเรื่องของกระสุนซ้อมเนี่ยหาได้ง่ายแล้วก็ราคาไม่แพง เรียกว่าทุกสนามเนี่ยจะต้องมีนะครับไอ้เจ้าขนาด 9 มม.นะกระสุนซ้อมกระสุนจริงนะครับก็ต้องมีเกือบทุกสนามเลยเรียกว่าน่าจะเกือบทุกสนามนะครับจะต้องมีขนาดนี้เอาไว้ข้อถัดมานะครับกระสุนจริงเนี่ยมีให้เลือกหลากหลาย นะก็จริงๆนะครับจะเอาแบบไหนก็มีให้เลือกทั้งหมดเลยนะครับนี่เลย นะผมให้ดูนะครับ หลากหลายมาก ขออนุญาตนะที่ปืนนะครับกันกระสุนเอาไว้นะ มีทั้งหัวรูนะครับ hollow point นะมีทั้งหัวบอล นะครับหรือจะเป็นตัวโพลิเมอร์ผสมกับ ตัวทองแดงนะครับแบบนี้เป็นหัวเกลียวคือหลากหลายมากนะครับกระสุนให้เราเลือกนะใช้งานได้ตามวัตถุประสงค์ของเราเลยนะครับตามนั้นเลย นะข้อถัดมาตัวปืนในท้องตลาดเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายขนาด นะแล้วก็หลากหลายวัสดุมากๆนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นปืนค่ายใดๆก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีปืนขนาด 9 มม.เนี่ยอยู่ด้วยนะในปืนยี่ห้อนั้นๆนะครับมีให้เลือกหลากหลายขนาดมากนะครับจะเป็นขนาดเล็ก ขนาดกลางขนาดใหญ่มีหมดนะครับ 9 มม.ข้อต่อมานะครับเมื่อเทียบกับกระสุนในชั้นปืนพกที่นิยมในบ้านเราก็คือ.38 นะกระสุนขนาด 9 มม.เนี่ยมีอำนาจสังหารอำนาจหยุดยั้งเนี่ยสูงกว่า.38 ก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงนะครับว่ากระสุน 9 มม.เนี่ยมีอำนาจเนี่ยสูงกว่า.38 เล็กน้อย ข้อต่อมานะครับเรื่องของการจุกระสุนขนาด.38 นะเมื่อก่อนเนี่ยได้รับความนิยมมากนะครับก็จะจุได้ 5-6 นัดแต่ว่าในปืนนะครับขนาด 9 มม.อย่างเช่นตัว M&P9 นะครับกระบอกนี้จุได้ 17 นัด นะของตัว Glock นะครับโมเดล 19 นะจุได้ 15 นัด นะซึ่งมันมีโมเดลอื่นๆนะครับจุได้ 19 นัดก็มีนะครับ CZ P10F นะอะไรแบบนี้ครับซึ่งจุได้เยอะมากกล่าวโดยสรุปนะครับไอ้เจ้าตัวกระสุนขนาด 9 มม.เนี่ยเมื่อเทียบกับกระสุนขนาดอื่นๆเนี่ยก็เรียกว่ามันอยู่ตรงกลางนะเรียกว่าเดินทางสายกลางนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปกระสุนก็หาง่ายราคาก็ไม่ได้สูงมาก นะครับแล้วก็ตัวปืนเนี่ยเรียกว่ามีให้เลือกเนี่ยอย่างหลากหลายนะก็เลยเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งนะครับที่คนส่วนใหญ่เนี่ยนิยมใช้ปืนขนาด 9 มม.กันนะในส่วนตัวผมเนี่ยผมมีปืนขนาด 9 มม.เนี่ยอยู่ประมาณสัก 2-3 กระบอก โดยในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับปืนขนาด 9 มม.เนี่ยเป็นปืนที่ลงตัวจะยิงในเชิงการกีฬาก็ดีจะยิงในเชิงของการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินเนี่ยก็ไว้ใจได้แล้วก็เรื่องของความเสถียรนะครับในการที่จะใช้ตัวกระสุนปืนขนาด 9 มม.เนี่ยก็มีความเสถียรแล้วก็ไว้วางใจได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับผมยิงมาเนี่ยในเรื่องของปืนขนาด 9 มม.เนี่ยแทบไม่มีเรื่องของกระสุนด้านแต่อย่างใดนะครับในส่วนตัวผมเนี่ยกระสุนด้านของปืนขนาด 9 มม.เนี่ยยังไม่เคยเกิดขึ้นเลย นะก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับเลยให้ความเชื่อมั่นและไว้วางใจแต่ที่ผมกล่าวไปทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ใช่ว่ากระสุนขนาดอื่นๆเนี่ยไม่ดีนะครับกระสุนแต่ละขนาดแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีจุดดีจุดเด่นของแต่ละแบบเนี่ยแตกต่างออกไปเช่นกระสุนขนาด.22ก็เหมาะในเชิงของการยิงนะครับสัตว์เล็ก ในเรื่องของวิถีกระสุนที่ราบเรียบนะครับยิงระยะไกลนะต่างๆนะครับกระสุนขนาด.45ก็มีผลดีนะครับในเรื่องของอำนาจหยุดยั้ง stopping power นะตรงนี้ดีมากๆดังนั้นนะครับในคลิปวันนี้ผมเพียงแค่พูดถึงบางมุมนะครับว่าทำไมจึงนิยมกระสุนขนาด 9 มม.เนี่ยมากกว่าเพื่อนเลยถ้าเพื่อนสมาชิกมีความคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับก็มาพูดคุยในคอมเมนต์กันนะครับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ